สวัสดีค่ะ สจเองค่ะ วันนี้สจจะพามาปลูก ต้นไผ่นะคะ ปลูกต้นไผ่หวาน นี่ค่ะ ต้นไผ่หวานสจจะปลูกตรงนี้เนาะ เพราะว่าเห็นไหม ให้มันขึ้นเลย ต้นไม้เห็นไหมรังเป็ดอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะ สจก็จะขุดปลูก ตรงนี้เลยโอ้ยเหนื่อย อาการไข้ยังไม่ดีขึ้นเลยมาขุดแล้ว <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวสจจะขอตัวขุดหลุมก่อนเด้อ แล้วมาดูกัน โอเคค่ะสจจะเอาลงหลุมก่อนเด้อ น่าจะยาก แล้วพ่อบ้านใส่ขี้ไก่ลงไปก่อน ใส่ขี้ไก่แล้วก็จะลงปลูก เสร็จแล้วค่ะ รอดไม่รอดมาดูกันเนาะ ไผ่หวานค่ะ ไผ่หวาน ปลูกเสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ขอให้งอก ขอให้โตไวๆเนาะ ขอให้มันผ่านหนาวไปได้ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ